สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสพารวย channel ครับ มื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่สวนป่าพยุงธรรมครับ ซึ่งมื้อนี้ก็จะมีการ ขอหวยครับ ขอแนวทางคืนวันโกนครับก่อนวันพระเนาะครับมื้ออื่นกับวันพระวันเข้าพรรษาครับ คืนนี้ สิมีหยังดีๆกับพี่น้องก็ตามแอดมาครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ยามค่ำยามแลงสิละครับ รับรองว่ามื้อนี้มีที่เด็ดแน่นอนครับ พี่น้องครับตามแอดมาครับ
ตั้งสติ
มาขอโชคขอทรัพย์ขอรหัสทรัพย์น้ำยาเนี่ยนะ
อ้าวเรามีเด้
ย่องย่อง
ยาบ่ทันได้คักเราก็เลยบ่เว้า
เอา
ย่องบอก
เอาเลย
จังไดน้อยา
ลูกคนล้านไป
มาโปรดมาฝายบอกลูกบอกหลานในเป็นหยังคือจังไดมากคือบ่ปากบ่เว้าลูกเต้าจังไดหูจักบาด
เป็นจังใดเครียดอีหยังมีแนวเครียดแนวคมยุติยาก็เปิดปากออกมาลูกหลานบ่รู้เด้ สิให้เฮ็ดจังเฮ็ดจังใดก็ได้ แม่นยาบ่
เอาถามเราได้ให้แน่พ่อ
เองเนี่ยยา
ย่องแล้วเอาว่าซั่น
ให้ลูกหลานอยู่บ่งวดนี่
ขอแน่ยาเอ้ย
คือว่าสิให้สามงวดสี่งวดพุ่นให้ตลอดว่าซั่นตัวเว้า ว่าสิให้ตลอดซอยตลอดว่าซั่น
นิดจริงๆพี่น้อง
ว่าจังได๋ล่ะบัดนี้ ให้ลูกให้หลานตัวว่าสิให้ล่ะ
ย่าเว้าบ่ได้ก็ให้เพิ่นเขียนให้แล้วพ่อ
เอา
เอาเอาให้เป็น เพิ่นเขียน
เว้าดูยาเว้าดูเอา ตัวใด แนวทาง
ก็สิได้สร้างดิย่าคันซั่นบ่ได้สร้าง
นี่สิเขียนให้เอาเขียน
ย่าเขียนให้
นี่ปากกา เอา
งาคือส่งเครียดแท้น้อหน้าตา
บ่ฮู้จักนี่บ่ฮู้จัก
เครียดผมมีหยังก็เว้าออกมาโลดเด้อยาเอ้ย
เอาเอาเว้าบ่ได้เขียนเอา
อืม
มันคักดีไม่ได้บอกที่
ปวดขาเราเลยง่าย
เอ้าบ่ปากบ่เว้าเลยบาดนี้
ฝนห้องสิตกเลยได้ย่าบัด
มันสิตกห้าม
ยาคือนั่นเปิดปากแต่เฮ็ดจังไดลูกหลานสิได้รหัสทรัพย์ คันยาบ่ให้บ่ปล่อยมากก็บ่มีได้มาเฮ็ดมาสร้างเด้ยา
ตายแล้วมันถ้าเราขี้เกียจถ้าเราพวกเขาแล้วนี่ขี้เกียจมันก็ไปได้จ้ะ
ก็เราคิดปล่อยแล้วไม่ใช่เหรอ มันไปนั่นกันไม่ได้
ย่ามาจะพูดยังไง เอากับ
รับแล้วมั้งว่าซั่น
ย่ามาจะพูดว่า เอาคำพูด
นิมนต์มนต์มนต์ยามนต์ แม่นยาบ่ เอายายิ้มแล้ว
แล้ว
มันดีใจอยู่ดอก
ส้มสีอมยิ้มยุ่มยุ่มแล้วยา
ใจอ่อนแล้ว
เออ
ยาใจอ่อนแล้ว เอาพ่อถามแล้วเราส่งสิใจอ่อนแล้วดิ
ยาเขี้ยวหมากบ่ยา
โอ้ยจักสิเครียดไปเฮ็ดหยังเนาะ
เที่ยวมาได้บอกงาดอก
กูหน้าบ่เครียดหรือ
มันว่าบ่แม่นยาอย่าเกี่ยวหมากบ่สั่น เอฟซีว่า
โอ้ย
เพิ่นบ่เชี่ยวหมากดอกยามมื้อคืนมันหาหมากยาก
ยาเนาะหันใจบ่ครับ
มาปวด
โอ้ยเนาะก็บ่แน่นี่เนาะ เอฟซีเพิ่นถามยาอยากกินข้าวกี้บ่สั่น มันบ่มีปืน
บ่มีไฟดอกจ้าฝนตกขึ้นเปียก
เพิ่นก็ก่อบ่ได้ดอกกันเปียกปานนี่พี่น้องเอ้ย
ข้ามาด้วยแต่เอา
ม่นเด้อ
ข้าหมากมาให้งาเที่ยวเนี่ย
ม่นยา
ข้าหมากที่จาน
ข้ามหมากข้ามผู้ไปอยู่นะ
ต้องกรอบยา ไม่ครบ
เดี๋ยวเพิ่งมือยาได้อน่ะยาเฮ็ดหยังมือ สังเกตมือยา เอายาบ่ให้กับ พ่อปลาก็สิเบิ่ง
อยากเที่ยวหมากบ่ พี่แม่
แม่
โอ้ยเราอยากเกี่ยวหมาก
เกี่ยวหมากก็บ่บอกเนาะยา
เป็นหยังคนบ่เว้าเดี๋ยวนี้ เว้าถ้าแม่
หมากแต่ว่ามันก็บ่
เพิ่นถามฟังอยู่
เจ้าหมากว่าวที่บ้านเจ้าหมากพูดที่บ้าน
มน
เดี๋ยวเสือได้อยังอื่นได้ยาให้ ว่ามันยาสิอื่นลงคอกันเลย
เราก็บ่ได้กินหรอก
สิกินโลดนี่ตัว
กินรถแล้ว
กินน้ำไม่ยาก อ้าวขอสักขวดหน่อยเด้อของย่า
เสียงยำยา
ยำยาก
เดี๋ยวคุณแม่ให้
อะไรอ่ะ
เอาคักๆก่อน
ยาสูบ
หนึ่งสองเก้า นะครับพี่น้อง
เยี่ยม
หนึ่งสองเก้าบานนี้ผู้สองกอง
เอา
สี่อันสี่ค
สี่ค่ำบ่
สี่
ำสองคำสี่คำสองค
สี่สอง
ข้างล่างน่ะสี่สอง
อืมอืม
อืม
ำเอาหกเข้ามา
อืม
สี่หก
ยักษ์ตัวไปเต็งที่บ้านนี้เฮ็ดยังไง
เนี่ยตัวเต็ง
ครับ
อันนี้เป็นหกอันนั้นเป็นสี่
หก สี่
สี่หก
โอ้หกสี่สี่หกนั่นเดี๋ยวเบิ่งกระดาษแล้วเขียน
เอาเขียนบ้านนี้โอ้ยคนสวาเนี่ย
โอ้ยแต่ว่านี่ขนาดใจดีขึ้นหยังนี่เนาะ
อืมนับเอาบาทนี่
หนึ่งสองสองสี่หกแปดหนึ่งสองแปด
หนึ่งสี่ห้า
โอ้ยแม่แล้วบ่เขียนเป็นตัวเลขแล้วให้นับเอา
แม่น
ล่างสี่หกนะครับสองตัวสี่ห
สี่หกข้างบนหนึ่งสองแปด
กหนึ่งสองแปด
แม่นบ่ยาคันแม่นกับพยักหัวก็ได้คันยาเบาๆแม่น
ให้เว้าอะไรจังค่ะ
มาแล้ว
หนึ่งสองแปดกับสี่หกจริง
ยาตอบรับแล้วหัว
ได้เกี่ยวมาค่อยนี่เพิ่นอยากเกี่ยวมา
โอ้ย
หนึ่งสองแปด
สามตัวหนึ่งสองแปดสองตัวสี่หก
ย่าว่าอยากเป็นอยากต้น
เนี่ยต้นเป็ดเต็ง
ย่าแล้วก็เลยเมาจับปากกามาขีดให้
ไปเขียนในเป็นตัวตัวอย่างนั้นเราขีดเห็นลำ
เออคือง่ายง่ายง่ายเนาะพอเนาะ
ล่างตัวใดก่อน
สี่
สี่หก
เอา
สี่หก
เอาเขียนแม่พอดีเขียนเป็นตัวให้เพิ่นเปิดหน้าไม้
มาพ่อเดี๋ยวเขียนก็ได้ค่ะมามาเดี๋ยวเขียนให้ค่ะ
เปิดหน้าไม้ เปิดหน้าไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ท่านแล้วบ่ท่านแล้ว
พวกแล้วพวกแล้วขึ้นไปไว้ขึ้นไปนาเข้าห้องเออนั่นละ
นะจวดจวด
อืมมันอยากได้บ้านบ่อยากได้ศาล
เออใช่ใช่
เออ
เราบอกอยู่เฮียนอยู่เฮียน
เฮ็ดศาล
โอ้สามตัวนั้นเฮ็ดสารนะสั่นหนึ่งสองแปด
สาธุ
อยู่เฮียนอยู่
อ่าตู้ให้ได้ให้แตกเด้อยาเอ้ย
เราว่า
ตกลงตัวเนาะเสียสารให้เพิ่นแม่นบ่เอาทุกๆคนเด้อ
จ้า
เป็นสักขีพยานสาธุสาธุ
ถูกเด้อ
แต่มันเข้าว่ามันได้แต่มันแตก
จ้า
สุดๆแล้วเนี่ย
จ้าแตกสามตัวแล้วได้โลดสาร
หนึ่งสองแปดเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
หนึ่งสองแปดกับหยังนะ
แล้วก็สี่หก
กับสี่หกบ่
นะครับ
เขียนเป็นตัวเลขให้เพิ่นแม่จ้า
หนึ่งสองแปดกับสี่หกค่ะ
แจ้งขาวแน่ยาเอ้ยมืดมั่วอยู่นี่จัก
เออน่ะ เอฟ ซี เพิ่นพิมพ์ให้แล้ว
สี่ก็เห็นคือกัน
หนึ่งสองแปดกับสี่หกเพิ่นอยากได้บ้านอยากได้
มีอย่างอีกบ่
ศาล
เลยเฮียนอยู่
นี่ยังอีกบ่อยากได้แค่นั้นจ้ะเออ
หนึ่งสองแปดกับสี่หก
จะออกไหมนี่หรือจะอยู่นี่
ลูกกับบ่เว้ากับลูกกับหลานในไว้ยา
ทำไมไม่พูดอ่ะ
ลูกให้หลาน
พูดให้ลูกให้หลานฟังก่อนที่
ลูกหลานก็จะมีจักยาเว้าดี
เป็นไงอ่ะพูดน้อย จะคายบ่เอาคายทีนี้ก็ได้คายไหม
บ่เป็นแต่แสบ ช่วยๆ
บ่ได้ยินเสียงยาบอกจักเสีย
อะไรอยากให้ยินจังปาก
เอายาบ่เว้านำเพิ่นก็เขียนให้อยู่ดอก
บ่อยากให้เว้าน้ำลูกน้ำหลานนี่แม่ลูกหลานก็อยากฟังงาเว้าออกมา
พูดหน่อยย่าพูดให้ลูกหลานฟังหน่อยอ่ะพูดออกมาสิอยากได้อะไรก็พูดลูกหลานไม่รู้ด้วยพอไหมอันนั้นน่ะอยากได้บ้านจะทำให้
บ้าน
ชัดบ่ล่ะพี่น้องมันไล่
ตกลงไหมชอบไหม
ผ้าเจ็ดสี
อาเจ็ดสีเออว่าววุ้งซี่ก็ได้ดอกเจ้าค่ะ
อืม
อะไรนะ
คุณยายมา
ห้าเจ็ดสีนะครับพี่น้องเด้อ
อุ้ยอย่าพูดเด้อคืนไปเอาเดี๋ยวเอออย่ามาพูดด้วย
เจ้าของที่เพิ่นคุยแล้วกัน
อืม
พ่อถามเลยบาดนี้พ่อสิถามหยังยา
เจ็ดสีบัดนี้
ผ้าเจ็ดสี
จะไปบอกปัญหาปานนั้นเด้อคือบ่เข้าใจดอกเว้าตรงๆออกมาโลด
เจ็ดสีนี่สิให้เป็นปัญหาเฮือสิให้เอาไปใส่ยา
บอก
เจ็ดสีนี่
ลูกบอกหลานมาหล่นเถอะ
ลูกหลานบ่เข้าใจเฮ็ดบ่ถือ
มันบ่เข้าใจผ้าเจ็ดสี
ผ้าถุงเลย
ห้วย
ผ้าถุง
ผ้าถุงสิผ้าถุงเป็นไงล่ะบัด
สินน่ะ
สี
ผ้าเจ็ดสีผ้าถุง
ผ้าเจ็ดสีแน่
ผ้าเจ็ดสี
สินผ้าเจ็ดสีเอาสินมาให้เพิ่นเฮ็ดบ้านแล้วก็เอาสินเอาผ้าเจ็ดสีมา
คงจะดอก
ให้เพิ่นนะคะ
พระอาจารย์แล้วเข้าใจ
เบิดละเออจะให้เบิดละเนี่ยไอ้ไทยเลข
จะให้เล่าไหลพ่อน่ะนะ
เราบ่เข้าใจ
โอ้ยบ่เข้าใจเนาะบ่แม่นหายก็ถามเนาะก็ไปสิไปหาย
ย่าหยอก
ผ้าเจ็ดสีสินมันติ
ผ้าถุง
เพราะว่าเราเพิ่นเป็นย่าสินเหียนบ่ค่ะ
เออ
ผ้าถุงเจ็ดสี
ย่าสินเหียนอีหลี
ยาสินเหียนพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือตัวเลขเด้อครับ
เอามันก็อยู่ตลาด
เห็นบ่น้อครับ ตัวเลขที่โคกน้องจิกครับ เลขธูปเจ็ดเก้าสี่เลขภูมิตั้งศาลสองศูนย์ เลขพ่อสมคิดชอบกับหกศูนย์ห้าศูนย์ครับ
นี่สิลาเป็นรถเราดู
เลขยาสินเฮียนในหนึ่งสองแปดครับ
กูเลยได้ให้ติ
ยาสินลามนี่สี่หกครับ
อืม
เฮียนนี่ให้หนึ่งสองแปด
แต่อาจารย์ละว่า ยาสินลามนี่สี่หกนี่มันว่าเล่นซื้อเด้อว่าสันแต่ว่าพี่น้องก็เขียนไว้นํครับ
ของย่าสินราม
เขียนไว้นํเด้อครับ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ
ตั้งศาล แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมเลขตั้งศาลนำเด้อ
เลขตั้งศาลนี่สองศูนย์
เพราะว่าเพิ่นอยากได้บ้านอยากได้ศาลเนาะปู่
ของแท้
ของแท้ว่าสั่นปู่ว่านี่ล่ะของแท้
ของแท้นี่สองศูนย์ครับ
นะครับ
จังใดก็อย่าลืมสองศูนย์นำอันนี้ปูเพิ่นตั้งเพิ่นอันนั้นวังแรงนั่น
นะพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับเพื่อถ่ายคลิปแล้วนะครับ